มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับทิดเกียรติมาแล้ว มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา ยังบ่จบครับสำหรับเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนายังมีตอนต่อไป รอส่งต่อคณะรัฐมนตรีและลุ้นรับสองเด้ง สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านพบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาฟังข่าวสารและข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพี่น้องคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในวันอาทิตย์ที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผมก็จะมีข้อมูลหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า หลังจากที่รองนายกรัฐมนตรีนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับเป็นไฟเขียวสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีนี้ปีที่สี่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก และโครงการคู่ขนานบ่ว่าจะเป็นชะลอขายข้าวเงินส่วนเหลือพี่น้องชาวนาไร่ละพัน หลังจากที่พ้นไฟเขียวแล้วนะครับนายปราโมทเพิ่นก็ออกมาแถลงนะครับว่า ยังบ่จบสำหรับเงินส่วนเหลือพี่น้องชาวนา นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ส่งสารถึงชาวนานะครับทั้งประเทศ ว่ายังบ่จบสำหรับเงินส่วนเหลือพี่น้องชาวนายังมีตอนต่อไป ลุ้นนบขไฟเขียวชงเข้าครม.ส่วนงบ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านนะครับที่ผ่านกรมการข้าวต้องรอผ่านวาระสองและสามแล้วถ้าผ่านครับชาวนาจะได้ทั้งสองก้อนสองเด้งหรือบอต้องติดตามตอนต่อไป นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยเพิ่นได้เปิดเผยว่า ถึงสมาชิกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ขอสรุปการทำหน้าที่ในช่วงที่ผ่านมาดังนี้ หากย้อนกลับไปเงินซอยเหลือพี่น้องชาวนา เดิมงบประมาณของกรมการข้าว หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท จะไปลงที่ศูนย์ข้าวชุมชน ห้าพัน ศูนย์ หลังจากที่ทางสมาคม ได้ออกมาขอความชัดเจนจากผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับว่างบประมาณนั้นเกี่ยวข้องกับงบไร่ละพันหรือบอ กับมีไผออกมายืนยันได้อย่างเป็นทางการนะครับก็มีแต่คนบางคนพูดว่า บ่เกี่ยวกัน สมาคมชาวนาพิจารณาแล้วนะครับว่ามีความเสี่ยง ฟังแค่คำเว้าบ่ได้ เพื่อความรอบคอบครับจึงต้องดำเนินการจนกระทั่งสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ได้รับเอกสารต่างๆที่บ่งบอกชัดเจนว่าเป็นโครงการเดียวกันจากการใส่คำว่าปรับเปลี่ยน สมาคมชาวนาจึงคัดค้านและแสดงความบ่เห็นนำสุดท้าย สำนักงบประมาณมีหนังสือถึงคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างงบประมาณปีหกหกว่า เป็นการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร โดยว่าผ่านเข้าศูนย์ข้าวชุมชน จึงเฮ็ดให้งบประมาณนี้ถึงชาวนา สี่จุดหก ล้านครัวเรือน แต่ก็ต้องเบิ่งนะครับดูนะครับว่าการประชุมพิจารณาร่างงบประมาณปีหกหกของสภาผู้แทนราษฎรในวาระสองและสามต่อไป นายปราโมทนะครับเพิ่นยังกล่าวอีกว่า ส่วนเรื่องไร่ละ หนึ่งพัน บาทบ่เกินยี่สิบไร่ เมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาได้มีการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาด ซึ่งในที่ประชุมมีมติเห็นชอบโครงการประกันรายได้ข้าวและโครงการคู่ขนานและเงินช่วยเหลือชาวนาในโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทบ่เกินยี่สิบไร่ ซึ่งเรื่องนี้ต้องนำเข้าที่ประชุมนบคเพื่อพิจารณา หากนบคเห็นชอบนะครับก็จะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีต่อไป ก็ขอให้สมาชิกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยและพี่น้องชาวนาทุกท่าน ก็ให้รอคอยติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับการแถลงของนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยที่เพิ่นได้ออกมาเว้าถึงนะครับงบประมาณของกรมการข้าว หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทผ่านศูนย์ข้าวชุมชนนะครับ ที่จะให้ชาวนานะครับมีการช่วยเหลือพี่น้องชาวนาลดต้นทุนการผลิต สามพันห้าร้อย บาทนะครับก็คือไร่ละเจ็ดร้อยบ่เกินครัวเรือนละห้าไร่รวมแล้ว สามพันห้าร้อย บาทนะครับว่าบ่เกี่ยวกันกับงบประมาณไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับดังนั้นพ่อแม่พี่น้องก็รอมาติดตามข้อมูลข่าวสารได้อีกเทื่อนึงนะครับว่า พี่น้องชาวนาเฮาปีนี้จะได้รับสองเด้งหรือบ่นะครับ สำหรับพี่น้องนะครับเมื่อเบิ่งคลิปนี้แล้วที่เห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมผู้ทำคลิปเนี่ยเด้อครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะฝากนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พบกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ